อ้ย ทีเดียวได้สองครับ อึ่งเผาครับเขาคู่ นี่ครับ อืมเขาคู่ครับ อืม อึ่งเผาครับ งามเลยครับ สวัสดีครับผมพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะครับมื้อนี้ก็ พาพี่พ่อน้องมาหาจับอึ่งเนาะเนื่องจากว่าฝนตกครับ มื้อนี้ก็ตรงกันกับวันที่ สิบสี่ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับมื้อสงกรานต์เนาะพี่น้องเนาะ ก็หมายก็อยู่
ตำบลโป่งนก
เอ่อตำ ตำบลปงนกอำเภอเทพสถิตจังหวัดชัยภูมิ ว่าแล้วกับพ่อแล้วครับตัวหนึ่งได้ยินไหมพี่น้องเสียง เสียงอึ่งห้องกันนี้ครับ แต่ว่านี่มาเบิ่งตัวแรกแหกหมัน ค้างบ่อมบ่อม เป็นอึ่งไอ้นี่ครับอึ่งเผาหรือว่าอึ่งกระโดน ไปครับต้องลุ้นไปเรื่อยๆเป็นได้มันนี่หมานบ่หมาน นี่ครับตัวนี้ตัวนึง ฝากกันมากครับ พวกนี้สีลงสีลงบวกครับพี่น้องเพราะว่าบวกอึ่งอยู่ทั้งหลังเนาะ เราหาเขาเขาสิหาถึงโคกนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้อึ้งน้อย อึ้งน้อยเขาว่าเอานะครับเนาะตัวน้อยโพด
ปล่อยซะ
ไว้ไว้ ปีหน้า
วันนี้เราร่วมเดินทางมากับใครบ้าง
มื่อนี้รวมในเช้ามากับบ้าวบอยพูดกับไอ้น้อยครับแล้วก็น้าออดอีกคนนึงเนาะ
นาออดเนาะ
แม่นมาลูกจ้างก็ได้มาครับนี่นะ
เปิดคลิปไม่ทันเลยพี่น้องดิ แตกกันไปเมื่อเด้อ เดินหาไปเรื่อยๆจ้ะ ที่หมานใส่วันสงกรานต์ไหมเนาะ
ได้บ่บ่าว
นู่นบ่าวบอย
ได้โจ ฮะ
โอ้หมานอยู่ได้ต้มแล้วตัวน่ะ
หา หาถึงโคกก่อนเฮาแล้วก็หาในน้ำมันน้ำมันบ่แห้งแท้เพราะกระเทิน นี่
เอ้า
ตัวนี้ตัวนี้
ไหนไหน
อืม อืม นี่แม่ไข่แม่ไข่นี่ นี่ตัวนี้วัวเต็มหัว
กำลังโผล่หัว โอ้ดินเหนียวพี่น้อง ดูรองเท้าบาดอนรองเท้ารองเท้า
ปั่นตีนสร้างครับ
บาดอนว่าเห็นเขียด
เขียดก็เอาครับ เขียดก็เอามือนี่มาไก่
เขียดอะไรบ้า
เขียดอีโมหรือว่าเขียดขาลายเนาะบางคนเพิ่นก็เอิ้นจังซี่ครับ
อืมบาดอนเห็นอะไร
โผ โผแต่หัวออกมาจากหูครับ
โอ้ อึ่งกำลังจะออกเลยเหรอเนี่ย
โผแต่หัวมาจากหู อิงเผาเสียหูมัน
อ่าต้มคือละเด้
ไก่ไก่พ่อได้ต้มแล้วอุ่นลูกพี่เฮา โอเค ครับได้วะ
ได้พ่อต้มอยู่นี่ล่ะ
โอ้พอต้ม
โอ้ นู่นเสียงอึ่ง
ไปเรื่อยๆเฮา
มาแล้วเจอแล้วหัวหน้าทีมของเรา
ได้พ่อได้ต้มเนี่ยล่ะล่ะเออเขาก็ได้อึ้งเขาก็พออึ้งเนี่ยพ่อได้ต้มอยู่
ลูกพี่น้อย
อึ้งเข้า
มาแล้วมาแล้วได้ต้มแล้วบัดนี้
น่ะเสียงมันห้องอยู่นั่นเดียว แต่ว่าคนฝ่อ <laughs> คนฝ่ออยู่สามสี่คนเราอยู่ข้างล่างเขาก็เลยบ่อยากไปกวนเพิ่น
ไปหาเล่มเลาะนี่แหละ
เวลาตัวนึงนี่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 ไอ้บ่มันขึ้นมานี่นี่นี่ไข่เต็มท้องเลยวะ
ไหน ป้า ด
นี่ไหม พูดอ่ะ แม่บอกไงเลยไข่เต็มท้องเลยพูดอ่ะ
ไงไงไง
พูดอ่ะ
อือหื
นี่ไข่ไข่แก่เต็มที่นี่
อ มาแล้วลูกพี่อะ
อืมพร้อมจะไข่
ตาดีแท้
พร้อมที่เป็นไข่ กำลังลงมาสิ
อ๋อ อุ้ย เผา ไอ้ ตัวนึงอึ่งเผาครับ เขียด อู้อู้อู้ บ่ได้ครับ
<laughs> กำลังว่าเขียด เรียบร้อยรุดมือแล้ว เขียด นี่พี่น้อง ออกหากินยับคืน ระวังกันด้วยเด้อไม่ว่าจะงู แมงป่องตะขาบ เห็นมาหมดแล้วพี่น้องเลยแต่ไม่ได้ถ่ายให้ดู โอ้มาดูผลงานเบาบอย บ่าวบอยมันลงไปตักน้ำในคลองมา
เก่งเขาเก่งลิง บวกเก่งมาก เขาเฝ้า
ข้าวเสา
จับเขาหนี
อู้ตัวนึง ท่าสวยกันล่ะ
เข้า
อู้เดินมาเจอบ่อน้ำพี่น้อง ฝนตกแรงยังน้ำขังเลยนี่
โอ้ยบ่ถึง
ไหนล่ะบาดอนที่ตักเอง มับ มับ
เข้าครับเข้าคู่ละ
อืม
ได้สองคู่ คู่น้ำดีแต่บวก โอ้ถึงบ่เนาะคู่นี่คืออยู่กลางหนองแต่น้อยพลอย โอ้ยบ่ได้ดอกไกล <laughs> ไกลโพด
ไม่ถึง
บัว น้ำลึก ย้อนแสง
ลงน้ำไปตักเลยเอ้าระวังเด้อ
เอามาห้ามเลยมาไป
ได้อยู่ โอ้ อึ้งจักกาจักใดหรอกเนาะพี่น้องออกบ่ค่อยหลายปานใดแต่ก็พอได้จับอยู่นี่ ไข่เต็มท้องครับ โอ้เขาฟูครับ ตัวนึงครับกำลังสิโดดลงไปน้ำเนาะพี่น้องเนาะ แต่ละอีกตัวหนึ่งเห็นแวบๆอืม อืม
สองแต้ม
เข้า ตัวนึง งามเลยครับ
ได้คู่เดียวน้องนั่นเป็นลิง
บาดอนก็ลูกพี่น้อย
นี่รถเก๋
โอ้ยสอนเสียงเขียดพี่น้องเลย ร้องแตกเลยงมเลย กบเข้าคู่พี่น้องกบเข้าคู่
ดีเดียวได้สองครับหมานหมานหมาน เข้าครับเขาคู่ นี่พี่น้อง หมัดฟังครับ <laughs>
ฮะ หมาสองคู่เลยติ
สองคู่เลย อืม ต้มแล้ว
โอ้ยเสียงเขียดพี่น้องดิ จับเขียดซะบ่ล่ะเสียงดีแท้
เว้ย
หาไหลน้อย
ฮะ
เขียดติ
มาก็เอาอ่ะเอาอ่ะ
โอ
โอ้นี่คู่หนึ่งมึงเอาคู่นั้นเดี๋ยวจะเอาตัวนี้
้ เสียงเขียดร้องสนั่นวันนี้
อึ้งก็เริ่มสีเงียบแล้วล่ะครับ
นี่อย่าดูจะเขียด
ตัวนึงครับ น้ำอึ้งอึ้งบ่ไข่ครับพี่น้อง น้ำบ่พอน้ำต้องหลายกว่านี้ครับ จะหาจับเขียดแล้วครับผสมกันไป เขียดเขียด เอ้ยโอ้โดด
โอ้ บ่ทันเขียดจำ
ครับพี่น้องก็มาถึงช่วงสรุปผลงานในการหาอึ่งของเฮามื้อนี้เนาะครับเนาะทีมงานเฮาก็มานำกันสี่คนนาออดเพิ่นก็กลับบ้านไปก่อนละครับเพิ่นว่าอึ่งออกบ่หลายเพิ่นก็เลยกลับไปเนาะแล้วก็สิเหลือบ่าวบอยครับ เฮาสามคนนี่ล่ะแต่ว่า คนที่แจ้งนะครับแยกกันบ่าวบอยก็วันนี้น่าสิกลับแล้วล่ะครับพี่น้อง <laughs> จักหมันบ่หมันปานใดเฮาก็บ่ฮู้คือกันเนาะเพราะแยกกันครับ ก็ยังเฮาสองคนนี่แหละครับก็มาเบิ่งผลงานกันเลยก็นี่ก็เป็นของไอ้น้อยเนาะอันนี้ถุงนี้เป็นอึ่งครับ เป็นอึ่งแล้วก็ถุงนี้เป็นเฉียดไอ้น้อยได้สองอย่างได้พี่น้องหมานทั้งเฉียดทั้งอึ่ง
ทั้งเฉียดทั้งอึง
เสียนแท้
<laughs> อันนี้ อันนี้เป็นของเฮาครับ ก็ เฮาก็สิได้อยู่ประมาณ สองสาม โลไอ้น้อยสองอันนี้ก็สิน่าจะได้อยู่ห้าโลเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็ได้กบน้ำนี่ได้กบคู่นึง กบตัวงามๆอยู่คู่นึงนี่ครับ
อืม
กับฝน ฝนนี่ถือว่า
แห้ง
แห้งบ่พอเนาะ
แห้งแห้ง แห้งบ่พอปานใด
อืม
ครับอึ่งมันก็เลยออกมาแบบสงสัยสงสัยนะครับก็
แห้งบ่เต็มที่ ออกยันญาติ
บ่ได้ออกเต็มที่ก็เลยหมาน ซ้ำนี่แหละครับ เอาครับคลิป
มันหลายอยู่
ก็ถือว่าหมานเติบเนาะซ้ำนี่เนาะ <laughs> เอาครับคลิปนี้เขาก็มีความหมานมาฝากพี่ฝากน้องซ้ำนี่แหล้วเนาะครับเนาะหมานเติบเนาะพี่น้องเนาะ
ครับ
ก็
ประมาณพอได้กินอยู่พอได้ต้มได้แกงอยู่
อืม
ครับ จังใดก็ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามผมพบในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อึ่งเผา